นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ อัจจโย โนพันเต อัจจขมา ยะถาพาเล ยะถามุระเห ยะถาอกุสเร เยมะ ยังกรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหาถะ อายติ สังวเรยามะ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล
ทีลำไยจันทาคำ
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำความผิด
ได้กระทำความผิด
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระธรรม
ต่อพระธรรม
ต่อพระอริยสงฆ์
ต่อพระอริยสงฆ์
ต่อพระสมุติสงฆ์
ต่อสัมพสมุติสงฆ์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
เทพทรง องค์เทพองค์พรหมทั้งหลาย
องค์เทพองค์พรหมทั้งหลาย
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์
พระเพลิงพระพาย
พระเพลิงพระพาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในหมื่นโลกธาตุ
ในหมื่นโลกธาตุ
แสนโกฏจักรวาล
แสนโกฏจักรวาล
อนันตจักรวาล
อนันตจักรวาล
ทั้ง16ชั้นฟ้า
ทั้ง16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
เบื้องบน
เบื้องบน
จรดอรูปพรหม
รูปภพ
เบื้องล่าง
เบื้องล่าง
จรดนรกมหาอเวจี
นรกมหาเวจี
เบื้องซ้าย
เบื้องซ้าย
เบื้องขวา
เบื้องขวา
รายรอบสุดขอบจักรวาล
รายรอบขอบจักรวาล
ไม่ละอายบาป
ไม่ละอายบาป
ไม่เกรงกลัวต่อบาป
ไม่เกรงกลัวต่อบาป
ชอบซุบซิบนินทา
ชอบซุบซิบนินทา
ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น
ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น
เพ่งโทษ
เพ่งโทษ
แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น
แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น
ยุยงส่งเสริม
ยุยงส่งเสริม
ให้แตกความสามัคคี
ให้แต่ความสามัคคี
ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง
ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง
ไปขยายใส่ความ
ไปขยายใส่ความ
ให้คนอื่นเข้าใจผิด
ให้คนอื่นเข้าใจผิด
ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า
ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า
คนนั้น
คนนั้น
จะต้องเป็นอย่างนี้
ต้องเป็นอย่างนี้
คนนี้
คนนี้
จะต้องเป็นอย่างนั้น
จะต้องเป็นอย่างนั้น
ใจคิดคดทรยศ
ใจคิดคดทรยศ
หักหลังเพื่อนฝูง
หักหลังเพื่อนฝูง
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ประพฤติผิดศีลธรรม
ประพฤติผิดศีลธรรม
ทำร้าย
ทำร้าย
ทรมาน
ทรมาน
เข็นฆ่า มนุษย์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อท่านเจ้ากรรมนายเวร
ต่อท่านเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งมนุษย์
และมนุษย์
และอมนุษย์
และอมนุษย์
ด้วยความประมาทพลาดพลั้งใด
ประมาทพลาดพลั้ง
ๆด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ด้วยความตั้งใจ
ด้วยความตั้งใจ
และไม่ตั้งใจ
และไม่ตั้งใจ
ด้วยจิตอกุศล
ด้วยจิตอกุศล
ด้วยจิตโมหะ
ด้วยจิตโมหะ
บันดาลโทสะ
บันดาลโทสะ
กิเลส1,500 ตัณหา108
ตัณหา108
ไม่ว่าจะประพฤติผิดทางกาย
ไม่ว่าจะประพฤติผิดทาง
ทางวาจา
ทางวาจา
ทางใจ
ทางใจ
ใดๆก็ตาม
ใดๆก็ตาม
ที่ทำให้ท่านทั้งหลาย
ที่ทำให้ท่านทั้งหลาย
ได้รับความเดือดร้อน
ได้รับความเดือดร้อน
ได้รับความทุกข์ทรมาน
ได้รับความทุกข์ทรมาน
ทั้งกายทั้งใจ
ทั้งกายและใจ
เมื่อครั้งในอดีตชาติ
เมื่อครั้งในอดีต
และในชาติปัจจุบัน
และในชาติปัจจุบัน
วิบากกรรมอันใด
วิบากกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
นางสาววิเศษแก้ว
เคยติดสินบนไว้
เคยติดสินบนไว้
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทพเจ้าเราเซียนพระองค์ใด
เจ้าเราเซียนพระองค์ใด
พูดผีปีศาจ
ผีปีศาจ
อสุรกาย
อสุรกาย
ยักษ์มารเหล่าใด
ยักษ์มารเหล่าใด
อาทิสมานกาย
อาทิสมานกาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
เทพพรหมทุกชั้นฟ้า
เทพพรหมทุกชั้นฟ้า
เจ้าพ่อเจ้าแม่
เจ้าพ่อเจ้าแม่
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ผีสางนางไม้ท่านใด
สางนางไม้ท่านใด
ที่ได้แก้บนไปแล้วก็ดี
แก้บนไปแล้วก็ดี
หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี
หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี
เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี
เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี
ที่เป็นหนี้ผูกพันกันมา
ที่เป็นหนี้ผูกพันกันมา
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
เป็นร้อยชาติ
ร้อยชาติ
พันชาติ
พันชาติ
หมื่นชาติ
หมื่นชาติ
แสนชาติ
แสนชาติ
จนนับประมาณไม่ได้
จนนับประมาณไม่ได้
แม้ในชาติปัจจุบันนี้
แม้ในชาติปัจจุบันนี้
ซึ่งเป็นการไม่สมควร
ซึ่งเป็นการไม่สมควร
เสมือนหนึ่ง
เสมือนหนึ่ง
เป็นการต่อรอง
เป็นการต่อ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
ร้อยตรีลำไยตันทาธรรม
ขอสำนึกผิด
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 ในการกระทำทั้งปวง
ในการกระทำทั้งปวง
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม
ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม
ทุกจิตทุกวิญญาณ
ทุกจิตทุกวิญญาณ
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
โปรดงดโทษ
โปรดงดโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้เป็นอภัยทาน
ให้เป็นอภัยทาน
ให้ขาดจากกันในชาตินี้
ให้ขาด จากกันในชาตินี้
เพื่อจะได้ ไม่ติดภพติดชาติ
ไม่ติดภพติดชาติ
ติดภพติดภูมิ
ติดภพติดภูมิ
ไปในชาติหน้า
ไปในชาติหน้า
อีกต่อไป
อีกต่อไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสำรวมระวัง
จะสำรวมระวัง
จะขออธิษฐาน
จะขออธิษฐาน
เพียงอย่างเดียว
เพียงอย่างเดียว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบอาราธนา
ขอกราบอาราธนา
และอัญเชิญ
และอัญเชิญ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ทวยเทพ
ทวยเทพ
ทั้ง 16 ชั้นฟ้า
ทั้ง 16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
14 ชั้นบาดาล
14 ชั้นบาดาล
โปรดจงมาเป็นสักขีพยาน
โปรดจงเป็นสักขีพยาน
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล ขอถอน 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 คำอธิษฐานที่ผิด
คำอธิษฐานที่ผิด
และคำสาปแช่ง
และคำสาปแช่ง
ทุกชนิด
ทุกชนิด
ด้วยจิตริษยา
ด้วยจิตริษยา
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
ด้วยความโลภ
ด้วยความโลภ
ด้วยความโกรธ
ด้วยความโกรธ
ด้วยความหลง
ด้วยความหลง
จองล้างจองผลาญ
จองล้างจองผลาญ
เบียดเบียนผู้อื่น
เบียดเบียนผู้อื่น
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
มีอวิชชา
มีอวิชชา
ตัณหา
ตัณหา
อุปาทาน
อุปาทาน
มานะทิฏฐิ
มานะทิฏฐิ
กิเลส 1,500 ตัณหา 108 โดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ตัณหา 108 โดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ชอบอธิษฐาน
ชอบอธิษฐาน
ในสิ่งที่ผิดผิด
ในสิ่งที่ผิดผิด
และสาปแช่ง
และสาปแช่ง
ด้วยความหลงผิด
ด้วยความหลงผิด
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
ร้อยตรีลำไย จันทราธรรม
ขอถอน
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 ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
อิมัง สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฏฐานัง
อธิฏฐานัง
ปัญจุทธรามิ
ปัญจุทธรามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฏฐานัง
อธิฏฐานัง
ปัญจุทธรามิ
ปัญจุทธรามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฏฐานัง
อธิฏฐานัง
ปัญจุทธรามิ
ปัญจุทธรามิ
คำอธิษฐานใดๆ
คำอธิษฐานใด
คำสาปแช่งใดๆ
ๆ คำสาปแช่งใดๆ
ที่ทำให้
ที่ทำให้
ผู้อื่นเดือดร้อน
ผู้อื่
ถึงแก่ความวิบัติต่างๆถึงแก่การพลัดพราก
ถึงแก่ความวิบัติต่างๆถึงแก่การพลัดพราก
หรือถึงแก่ความตาย
หรือถึงแก่ความตาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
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 ณ บัดนี้
บัดนี้
ณถอน โมถอน
โมถอน
พุทถอน
พุทถอน
ทาถอน
ทาถอน
ยะถอน
ยะถอน
ต้องคำสาป
ต้องคำสาป
ให้มวยมอน
มวยมอน
ถอนด้วยนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
คำสาปแช่งอันใด
คำสาปแช่งอันใด
คำอธิษฐานอันใด
คำอธิษฐานอันใด
ที่คนอื่น สาปแช่งเราไว้
สาปแช่งเราไว้
เพราะต้องคำสาป
เพราะต้องคำสาป
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
ร้อยตรีลำไยจันทราคำ
ถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติ
ถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติ
และในปัจจุบันชาตินี้
และในปัจจุบันชาตินี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอน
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 ณ บัดนี้
ณบัดนี้
ณศูนย์ โมศูนย์
โมศูนย์
พุทธศูนย์
พุทธศูนย์
ทาศูนย์
ทาศูนย์
ยะศูนย์
ยะศูนย์
ต้องคำสาปทั้งมวล
คำสาปทั้งมวล
สูตรด้วยนะโมพุทธายะ
ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
ต้นไปด้วยเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออำนาจ
ขออำนาจ
พลังทิพย์
พลังทิพย์
พลังธรรม
พลังธรรม
พลังจักรวาล
พลังจักรวาล
พลังฟ้าดิน
พลังฟ้าดิน
พลังสุริยันจันทรา
พลังสุริยันจันทรา
ดารารัศมี
ดารารัศมี
พลังเทพ
พลังเทพ
พลังบุญ
พลังบุญ
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์
พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์
สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย
สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย
พลังอริยสงฆ์เจ้า
พลังอริยสงฆ์
พลังพระธรรมเจ้า
พลังธรรมเจ้า
พลังพระพุทธเจ้า
พลังพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
โปรดแผ่
โปรดแผ่
พลังรัศมีธรรม
พลังรัศมีธรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
หมดทุกข์
หมดทุกข์
หมดโศก
หมดโศก
หมดโรค
หมดโรค
หมดภัย
หมดภัย
สัพพะเคราะห์
สัพพะเคราะห์
วิบากกรรมอันใด
วิบากกรรมอันใด
จงพินาศสูญไป
จงวินาศสูญไป
และพ้น
และพ้น
จากคำสาปแช่งทั้งปวง
จากคำสาปแช่งทั้งปวง
นำตนให้พ้นทุกข์
นำตนให้พ้น
ประสบสันติสุข
ประสบสันติสุข
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
และดับทุกข์ได้
และดับทุกข์ได้
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำร่วงเกิน
ได้ทำล่วงเกิน
ต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย
ต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย
ที่จะมาเกิด
ที่จะมาเกิด
เป็นลูกของข้าพเจ้า
ลูกของข้าพเจ้า
ด้วยความตั้งใจก็ดี
ด้วยความตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ทำแท้งก็ดี
ทำแท้งก็ดี
หลุดออกไปเองก็ดี
หลุดออกไปเองก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สำนึกผิด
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 ในการกระทำทั้งปวง
ในการกระทำทั้งปวง
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมา
ที่ได้กระทำมา
ขอบุญกุศลนั้น
ขอบุญกุศล
จงส่งผล
จงส่งผล
ให้กับจิตวิญญาณทั้งหลาย
ให้กับจิตวิญญาณทั้งหลาย
ที่จะมาเกิด
ที่จะมาเกิด
เป็นลูกของข้าพเจ้า
ที่จะมาเกิดลูกของข้าพเจ้า
จงได้รับ
จงได้รับ
และจงนำสู่
และจงนำสู่
จิตวิญญาณนั้นๆไปสู่ภพภูมิ
จิตวิญญาณนั้น ไปสู่ภพภูมิ
ที่ดีกว่าด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวาย
ขอน้อม
บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำมา
ได้ทำมา
กับปู่นาคา
กับปู่นาคา
ย่านาคี
ย่านาคี
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
เคยมีบุญสัมพันธ์
เคยมีบุญสัมพันธ์
กับสายยานพญานาคแล้วไซ
กับสายยานพญานาคและไซ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้รับสิ่งที่เป็นมงคล
ได้รับสิ่งที่เป็นมงคล
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่เป็นอริยทรัพย์
ที่เป็นอริยทรัพย์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สะสมไว้
ได้สั่งสม
ตั้งแต่ชาติภพเก่าก่อน
ตั้งแต่ชาติภพเก่าก่อน
ขอให้ปู่นาคา
ขอให้ปู่นาคา
ย่านาคี
ย่านาคี
โปรดประทานทรัพย์
โปรดประทานทรัพย์
ที่ใช้ในเมืองมนุษย์
ที่ใช้ในเมืองมนุษย์
ตามบุญกุศล
ตามบุญกุศล
ตามแรงกรรม
ตามแรงกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำไว้
ที่ได้กระทำไว้
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้ทรัพย์ส่วนนั้นแล้ว
ได้ทรัพย์ส่วนนั้นแล้ว
จะนำไปสร้างบุญบารมี
จะนำไปสร้างบุญบารมี
บำรุงพระพุทธศาสนา
บำรุงพระพุทธศาสนา
และใช้กับภาระต่างๆของตัวข้าพเจ้า
ใช้กับภาระต่างๆของตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
เปิดทรัพย์บาดาล
เปิดทรัพย์บาดาล
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุ คุณโยมก็อธิษฐานเอาเนาะอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนาะ ทีนี้พิธีกรรมของเรา นะก็จะแยกเป็นสองส่วนนะคุณโยมนะ คุณโยมท่านใดที่จะรีบกลับ นะที่จะไม่ได้อยู่ครอบเศียร นะก็แยกออกมานั่งด้านหน้านี้เลย นะส่วนคุณโยมที่จะอยู่ครอบเศียรก็รอก่อนหรือ เดินไปทานอาหารก่อนก็ได้ นะใครที่จะกลับก่อนก็มารออยู่ด้านหน้านี้เลยนะพระอาจารย์จะได้รับทานเลย ถ้าใครอยู่ครอบเศียรก็รอก่อนเนาะเพราะเดี๋ยว ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะอาหารที่จะถวายพระ